ครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition 0.11.0 Build 10 กันนะครับ วันนี้จะมาสอนทำ ป้ายสี ป้ายสีไปดูกันเลย เราจะมาทำป้ายสีกัน ป้ายสีป้ายสี
เข้าได้ยังอ่ะ
ยังไม่ต้องเข้า โอ้อย่าเพิ่งกระตกอย่าเพิ่งกระตก ป้ายอยู่ไหนวะนี่ไงป้าย นี่สอนทำป้ายสี โอเคเราก็กดไปที่อันนี้ตัวเลข กดอันนี้แล้วกดตัวนี้ค้างปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนั้น เราก็กดโอ้ย เลข 3หรือเลขอะไรก็ได้
ของเหลือไม่มีสักขีดเลย
แล้วก็พิมพ์ ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ผมขอพิมพ์ภาษาอังกฤษ พิมพ์ K A N
นี่ทำไม
แล้วพอกาไปน่ามาแล้วครับป้ายสี เราจบการ ทำป้ายสี
การฉันใครอยู่เนี่ย พี่พี